สวัสดีครับ พบกับ java thailand dot com นะครับวิดีโอ training ของเราวันนี้นะครับ ก็จะมาเสนอเรื่องของการใช้ list ใน I U I Framework นะครับ list เป็นอะไรนะครับ มาดูกัน list ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลิกแล้วก็ next ไปหน้าถัดไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทำเลยดีกว่านะครับ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆ โอเคนะครับ เอาแบบพื้นๆเลย เริ่มแรกก็ copy ก่อน copy นะครับ ตรงนี้ไป แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เป็นชนิด เอช ที เอ็ม แอล ตั้งชื่อว่า list กดปุ่ม finish นะครับ จากนั้นก็วางที่เรา copy เมื่อกี้นะครับลงไป แล้วก็ไป copy header มันมาด้วย นี่ copy ให้มี header เฉยๆหรอก ไม่ใช่อะไรนะครับ ขี้เกียจเขียนนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก จริงๆก็ขี้เกียจเขียน อ่ะ selected เป็น true class เท่ากับ panel ลองมาดูหน้า list นะครับ หน้า list เรายังไม่ได้เขียนอะไรนะครับ ก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้ เราลองมาเขียนนะครับ เอางี้เลยนะครับ ยู แอล นะครับ แอล ไอ อันนี้คือ list ใน เอช ที เอ็ม แอล คงจำได้นะครับ ใส่เลยนะครับ เมนู A เมนู B เมนู C มีอยู่สามเมนูนะครับ เรามาดูผลการทำงาน ก็จะเป็นเดือดๆดาๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำให้มันกลายสภาพเป็น list สวยๆ ก็ใส่ A ครอบเข้าไป ลองดูอันแรกนะครับ ปั๊บ เดืออยู่ fieldset มาครอบ ดูดีขึ้นมานิดนึง เอาออกดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับ ดู L L I ใส่ เอช สอง ไว้ My menu ใส่ A ครอบไปอีก สักครู่นะครับ ครอบให้ครบทุกปุ่มก่อน โอเค เราได้มาสามอันแต่หน้าตามันไม่สวยนะครับ เราก็ดูตรง reference ได้นะครับ เขาก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่กำหนด ยู แอล แอล ไอ นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมไปที่ documentation แล้วก็ getting start โอเค ปลดล็อก นี่ ตัดออกเลย เอา ยู แอล เป็นตัวหลัก ก็ดันเป็นอย่างนี้ เออ field set มาครอบ ไม่หายเลย เออเลย มีด้านขวานะครับ มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ อยู่ด้านขวา แต่จริงๆมันต้องเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นเอาดิฟคืนมา เพจหนึ่ง to class เป็น panel ยู แอล ก็ไม่ได้กำหนดอะไรนะครับ ปกติก็ไม่ได้กำหนดอะไรเลย ก็จะเป็นแบบนี้ แต่มันไม่มีอยู่ด้านขวา ถ้าอย่างนั้น นี่ ผมตัดออกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งเออ เดี๋ยว กลับคืนมากลับคืนมา อ่ะเป็นอย่างนี้แหละ ผมนึกอยู่ว่าทำไมมันไม่เป็นนะครับ มันต้องกลายเป็นอย่างนี้สิ เอช หนึ่ง ไอ ดี เท่ากับ page title ไอ ดี เท่ากับ back button ไม่เกี่ยว อันนี้เป็น header screen หนึ่งอยู่ไหน นี่คือ screen หนึ่ง li a href เพจสอง เพจสาม ตรวจองค์ประกอบนะครับ ไอ ยู ไอ จุด เจ เอส script แล้วก็ลิงก์ขาดไปอันหนึ่งถึงว่า ซี เอส เอส panel นี่ขาดตัวนี้ปั๊บมาแล้วนะครับ list สวยๆ ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการดึงเอา panel list มา มันจะซุกอยู่ใน ซี เอส เอส ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เอาเข้ามา มันก็จะเป็นลิงก์สีน้ำเงินแบบเมื่อกี้นะครับ หาอย่างนานเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาละ เราอาจจะวาง header ไว้สวยๆก็ได้นะครับ เลือกเมนู มันก็จะมีคำข้างบนนะครับ เป็นกลุ่มๆ อันนี้เป็นเมนูเรา กดไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนอะไร เดี๋ยวผมลองเติมไปอีกสักเมนูหนึ่งนะครับ อันนี้ลบออกก็ได้เมนูดีครับ เรามีอยู่สี่เมนูนะครับ ลองมาดูผลการทำงาน ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ยุบจอเข้ามานะครับ บนโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเคนะครับ ถ้าถ้าเขียนตามนี้นะครับ โค้ดแบบนี้เป๊ะ มันก็จะรันได้แบบผมเลย วิดีโอถัดไปนะครับ เราจะเริ่มมีเพจ มีหน้าต่างๆ คือตอนนี้เรามีอยู่หน้าจอเดียวมันก็ไม่มีชีวิตใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมีหน้าจอต่างๆขึ้นมาว่ามันทำงานได้ยังไง เวลาจะเชื่อมหน้าเพจ